น้องแป้งเลเวลหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะลูกหนึ่ง สอง สี่ เพิ่มสี่ลูก โอเค เพิ่มสี่เยี่ยม ลดสอง เซตศูนย์ตอบค่ะ
ห้า
ถูกต้อง ข้อต่อไปสี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง เซตศูนย์ตอบค่ะ
แปด
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปสอง สาม ลดห้า สอง เซตศูนย์ตอบค่ะ
สอง
เยี่ยมค่ะ ข้อต่อไปเจ็ดอ่ะไหลลูกคิดไปเลยอ่ะ เจ็ด หนึ่ง ลดสาม ลดสี่ ลดสี่ ลดอีกสี่ลูก ลดไม่พอมองข้างบน เยี่ยมค่ะ เซตศูนย์ตอบ
หนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะลูกหนึ่ง สาม ห้า ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบค่ะ
แปด
เย้ เก่งมากค่ะ ถูกหมดเลย